สอนดูโซนนะครับที่มี volume เข้ามาเยอะนะครับแล้วเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายใหม่นะครับหรือไม่ก็รายเก่าเนี่ยนะครับหาจังหวะเทรดตามได้ทำยังไงไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับอย่างแรกเลยให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเปิดกราฟบน Trading View ก่อนนะครับต่อมานะครับให้เพื่อนๆดูเทรนนะครับอาจจะใช้เส้น trend line นะครับก็ได้นะครับนะนะฮะทีนี้ต่อมานะครับถ้าเพื่อนๆรู้แล้วว่าเทรนเนี่ยเป็นฝั่งไหนนะครับเพื่อนๆนะครับใช้ตัว volume นะฮะ profile นะครับถ้าไม่ไม่เจอนะครับให้กดบวกนะครับบริเวณแนวเครื่องมือนะครับแถบเครื่องมือนะแล้วก็กดลาก volume ลงมานะครับดึง volume นะครับจาก low ขึ้นไปหา high นะครับ อ่าเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะรู้ว่าโซนไหนเป็นจุดที่มี volume เข้ามาเยอะแบบนี้เลยนะครับอ่าทีนี้จุดที่มี volume เข้ามาเยอะต้องอิงจากแนวโน้มหลักนะครับเพื่อนๆนะฮะถ้าแนวโน้มหลักเป็นขาขึ้นอ่าขาขึ้นดูยังไงก็คือดูจากเทรนเลยครับ อ่าถ้าเทรนเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้น นะฮะจุดที่มี volume เข้ามาเยอะคือจุดที่เราควรจะหาจังหวะ B หรือว่า follow ตามแนวโน้มนะครับก็คือหากกราฟย่อลงมา test นะครับหาจังหวะ follow ตามแบบนี้เลยนะครับจุดที่เราควรเข้าก็คือจุดที่มีปริมาณ position หรือว่ามี volume นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยลดโอกาสโดนลากได้นะครับนะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ นะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับนะยินดีให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ